วัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นวัดดังที่ตั้งอยู่ในตำบลคลองสวนพลู จังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่และวัดสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยาเลยค่ะ โดยเฉพาะหลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัยที่นับว่าใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา และมีชื่อเสียงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหาร แห่งนี้เป็นวัดที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง จากตามหนังสือพงศาวดารเหนือนั้น กล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง ส่วนในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐก็บอกไว้อีกว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปพุทธชื่อ พระเจ้าพะแนงเชิงเมื่อปีพุทธศักราช 1867 ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง 26 ปีเลย มาที่หลวงพ่อโต พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลายปางมารวิชัยนี้กันบ้าง จะนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง 14 เมตร สูง 19 เมตร ลงรักปิดทองอย่างสวยงาม อีกทั้งหลวงพ่อโตยังเป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมากอีกด้วย โดยจะเรียกกันเป็นภาษาจีนว่าซัมปอกง เลยทำให้มีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมาก